แล้ววันนี้เราจะมาทานอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ ไข่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวไข่ข้นกุ้งกันค่ะ วัตถุดิบที่เราจะเตรียมมีดังนี้นะคะ ตอกไข่รอเลยค่ะ 3 ฟอง ค่ะ กุ้งสดที่เราลวกแล้วนะคะ แล้วก็หอมซอยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอา 3 อย่างนี้มารวมกันนะคะ เทค่ะซีอิ๊วขาวลงไปในไข่เลยค่ะ ตามด้วยนมสดค่ะ ที่เด็กๆชอบกัน แล้วก็โรยด้วยพริกไทยค่ะ ตามชอบนะคะ มากน้อย จากนั้นนะคะ เราก็ตะเกียบมาคนๆๆค่ะ คนพอประมาณนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตั้งไฟปานกลางค่ะ นะคะ พอน้ำมันเดือดเราเทไข่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยกุ้งที่เราหั่นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะคนๆพอประมาณเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ พอแล้วค่ะ เรายกขึ้นเลย ข้าวหอมมะลิร้อนๆโปะลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมซอยที่เราซอยกันไว้ โรยไปข้างหน้าอีกนะคะ เพื่อความสวยงามและก็อร่อยค่ะ อันนี้นะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ อย่างนี้เด็กทานได้นะคะ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็จะมีพริกน้ำปลามะนาวไว้รอด้วยค่ะ อาหารสุขภาพเสร็จแล้วเราก็มาทานอาหารเสริมกันนะคะ หรือเสริมอาหารของเราด้วยน้ำผักพลูคาวสกัดสด ที่ดิฉันทานมาแล้วประมาณ 16 ปี เนื่องจากดิฉันมีปัญหาเรื่องสุขภาพภูมิแพ้ ดิฉันทานดีมาตลอดเลยค่ะ ดิฉันทานเต็มแก้วอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ